กลับมาติดตามคนค้นโลกอีกเช่นเคยนะครับ คนค้นโลกคลิปนี้มาตามกันต่อกับเรื่องราวของ 5 จักรพรรดิจอมคนผู้ยิ่งใหญ่แห่งจักรวรรดิโรมัน เรื่องนี้ต้องขอบคุณ Fact for Fight ที่ได้รวบรวมเรื่องราวให้เราได้ศึกษากันครับ มาตามกันต่อกับรายชื่อของ 5 จักรพรรดิโรมันที่ยิ่งใหญ่ในตอนสุดท้าย มาเริ่มต้นกันที่คนที่ 1 ฮาเดรียน ประสูติมกราคมคศ 76 และสิ้นพระชนม์ 10 กรกฎาคมคศ 138 จักรพรรดิฮาเดรียนปกครองจักรวรรดิโรมันตั้งแต่ปีคศ 117 ถึง 138 โดยพระองค์ก้าวขึ้นมาปกครองโรมันต่อจากจักรพรรดิทราจันและจักรพรรดิฮาเดรียนพระองค์นี้ยังได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งใน5จักรพรรดิผู้ทรงธรรมและยังเป็นนักปรัชญาลัทธิสโตอิกและลัทธิเอพิคิวเรียนอีกด้วยในรัชสมัยของจักรพรรดิฮาเดรียนกล่าวกันว่าพระองค์เดินทางไปเยือนทุกเมืองภายใต้การปกครองของพระองค์และพยายามเข้าหาประชาชนระดับรากหญ้านอกจากนี้จักรพรรดิฮาเดรียนยังมีความชื่นชอบในวัฒนธรรมกรีกและได้นำสถาปัตยกรรมแบบกรีกกลับมาอีกครั้งด้วยการสร้างวิหารแพนธีออนขึ้นมาใหม่รวมไปถึงสร้างวิหารแห่งเทพวีนัสและโรมาอีกด้วยจักรพรรดิฮาเดรียนมีความใกล้ชิดสนิทสนมกับกองทัพโดยมักสวมชุดทหารอยู่เสมอและบางครั้งพระองค์ก็ร่วมทุกข์ร่วมสุขกับทหารในกรมกองเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้กับกองทัพกล่าวกันว่าจักรพรรดิฮาเดรียนเป็นนักปกครองและนักบริหารที่มีความสามารถพระองค์สามารถตัดสินใจแก้ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นได้อย่างมีประสิทธิภาพนอกจากนี้ในรัชสมัยของพระองค์ยังได้มีการสร้างแนวกำแพงฮาเดรียนเพื่อเป็นแนวป้องกันทางตอนเหนือของเกาะบริเตนที่อยู่ภายใต้การปกครองของโรมันและพื้นที่ทางตอนเหนือที่เป็นที่อยู่ของชนเผ่าอนารยชนกล่าวได้ว่าในรัชสมัยของจักรพรรดิฮาเดรียนทุกอย่างเป็นไปอย่างเรียบร้อยและแทบไม่มีวิกฤตการณ์ใหญ่ๆเกิดขึ้นนักยกเว้นสงครามระหว่างชาวโรมันและยิวครั้งที่สองที่พระองค์สามารถจัดการกับปัญหาได้เป็นอย่างดีถัดมาคนที่สองเวสปาเซียนประสูติ 9 พฤศจิกายน คศ 17 สิ้นพระชนม์ 23 มิถุนายน คศ 79 จักรพรรดิเวสปาเซียนก้าวขึ้นมาปกครองจักรวรรดิโรมันระหว่างปี คศ 69 ถึง 79 โดยพระองค์เป็นผู้ก่อตั้งราชวงศ์ฟลาเวียนที่ภายหลังได้ก้าวขึ้นมาปกครองจักรวรรดิโรมัน 27 ปีแต่กล่าวได้ว่าการก้าวขึ้นมาปกครองจักรวรรดิโรมันของพระองค์ในช่วงแรกเป็นอะไรที่ยุ่งยากมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของชาวโรมันเลยทีเดียวเหตุผลที่กล่าวเช่นนี้เพราะในรัชสมัยของจักรพรรดิเนโรและคาลิกูล่าได้ก่อความปั่นป่วนวุ่นวายให้เกิดขึ้นภายในจักรวรรดิโรมันไม่เพียงเท่านี้ยังมีปัญหาสงครามกลางเมืองที่วุ่นวายโดยตัวจักรพรรดิเวสปาเซียนนั้นพระองค์เป็นคนที่ติดดินแต่ก็เป็นแม่ทัพที่มีความสามารถและได้พิสูจน์ตัวเองในสนามรบมาแล้ว ด้วยเหตุนี้เองจักรพรรดิเวสปาเซียนจึงได้รับการยกย่องเป็นอย่างมากในฐานะผู้นำความสมดุลกลับมาสู่จักรวรรดิโรมันอีกคราในช่วงรัชสมัยของจักรพรรดิเวสปาเซียน พระองค์ได้ระดมเงินในคลังเป็นจำนวนมากเพื่อใช้ในงานสาธารณะ รวมถึงการบูรณะซ่อมแซมและตกแต่งกรุงโรมให้สวยงาม พระองค์ได้ริเริ่มสร้างวิหารแห่งสันติภาพ ห้องอาบน้ำสาธารณะอีกจำนวนหนึ่ง และหนึ่งในโปรเจกต์ใหญ่ที่น่าภาคภูมิใจก็คือการสร้างสนามกีฬาโคลอสเซียม แต่น่าเสียดายที่จักรพรรดิเวสปาเซียนสิ้นพระชนม์เสียก่อนที่โคลอสเซียมจะสร้างเสร็จ หลังจากที่จักรพรรดิเวสปาเซียนสิ้นพระชนม์ จักรพรรดิติตัส บุตรชายคนโตของพระองค์ก็ก้าวขึ้นมาปกครองจักรวรรดิโรมันแทน และนี่เป็นครั้งแรกที่จักรพรรดิโรมันมีการสืบราชสมบัติโดยตรงจากทายาทที่เป็นสายเลือดของตัวเอง และนี่คือจุดเริ่มต้นของราชวงศ์ฟลาเวียน จักรพรรดิเวสปาเซียนมีเวลาปกครองจักรวรรดิโรมันเพียง 10 ปี แต่พระองค์ก็ได้สร้างสิ่งดีๆให้แก่ประชาชนและแผ่นดินมากมาย ด้วยเหตุนี้เองจึงทำให้นักประวัติศาสตร์ยกย่องว่าจักรพรรดิเวสปาเซียน คือหนึ่งในจักรพรรดิที่ดีที่สุดของโรมัน และถัดมาคนที่ 3 อันโตนิโอนัส พริอัส ประสูติ 19 กันยายน คศ 86 สิ้นพระชนม์ 7 มีนาคม คศ 161 พระองค์คือองค์รัชทายาทและเป็นบุตรบุญธรรมของจักรพรรดิฮาเดรียน จักรพรรดิพริอัสได้ปกครองจักรวรรดิโรมันระหว่างปี คศ 138 ถึง 161 โดยหลังจากก้าวขึ้นมาปกครองจักรวรรดิโรมัน จักรพรรดิพริอัสได้ยกย่องจักรพรรดิฮาเดรียน บิดาบุญธรรมของตน นอกจากนี้พระองค์ยังได้รับมาคัส ออเรลิอัส มาเป็นบุตรบุญธรรมของตน ที่ต่อมาได้กลายเป็นจักรพรรดิที่ชาวโรมันให้ความเคารพนับถืออีกด้วย ในรัชสมัยของจักรพรรดิพริอัสไม่มีการบันทึกด้านการทหารที่สำคัญอะไรนัก โดยพระองค์ได้มุ่งเน้นไปที่การสร้างวิหาร โรงละคร สุสาน และส่งเสริมศิลปะและวิทยาศาสตร์ของชาวโรมัน พร้อมกับมอบเงินรางวัลและรางวัลเกียรติยศให้กับเหล่าบรรดานักวิชาการด้านวาทศาสตร์และปรัชญา จักรพรรดิพริอัสมีความแตกต่างจากจักรพรรดิพระองค์อื่นๆของจักรวรรดิโรมัน ด้วยการบริหารจัดการกับปัญหาต่างๆ โดยที่พระองค์ไม่ต้องเดินทางออกจากอิตาลีเลยสักครั้ง พร้อมกันนี้รูปแบบการปกครองของจักรพรรดิพริอัสได้รับการยกย่องอย่างสูงจากกลุ่มคนที่มีชีวิตร่วมสมัยกับพระองค์และชนรุ่นหลัง นอกจากนี้จักรพรรดิพริอัสยังได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งใน5จักรพรรดิผู้ทรงธรรมอีกด้วย และถัดมาคนที่ 4 คอนสแตนตินมหาราช ประสูติ 27 กุมภาพันธ์ คศ 272 และสิ้นพระชนม์พฤษภาคม คศ 437 ฟลาวิอัส วาเลริอัส ออเรลิอัส คอนสแตนตินัส คือพระนามเต็มของจักรพรรดิคอนสแตนตินมหาราช โดยพระองค์เป็นจักรพรรดิโรมันพระองค์แรกที่นับถือศาสนาคริสต์และเป็นผู้นำที่มีบทบาทสำคัญมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการรวบรวมดินแดนที่แตกแยก และเอาชนะชนเผ่าอนารยชนที่ดุร้ายอย่างพวกแฟรงก์ อาเลมานี กอต และซามาเทียน นอกจากนี้จักรพรรดิคอนสแตนตินยังได้ยึดดินแดนบางส่วนที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นส่วนหนึ่งของจักรวรรดิโรมันกลับมาอีกด้วย ต่อมาจักรพรรดิคอนสแตนตินได้สร้างเมืองหลวงแห่งใหม่ โดยใช้พระนามของพระองค์เอง โดยมีชื่อว่าคอนสแตนติโนเปิลที่ภายหลังได้กลายมาเป็นเมืองหลวงของจักรวรรดิไบเซนไทน์มาอีกนับพันปี ด้วยเหตุนี้เองจักรพรรดิคอนสแตนตินมหาราชจึงเป็นที่รู้จักในฐานะผู้ก่อตั้งจักรวรรดิไบเซนไทน์ จักรพรรดิคอนสแตนตินมหาราชตระหนักถึงความสำคัญของศาสนาคริสต์ พระองค์รู้ว่าจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องได้รับการสนับสนุนจากชาวคริสเตียน และด้วยเหตุนี้เองพระองค์จึงเชื่อในพระเจ้า และกลายเป็นจักรพรรดิคริสเตียนพระองค์แรกของจักรวรรดิโรมัน โดยภายหลังพระองค์ได้รับสั่งให้มีการสร้างโบสถ์และสุสานตามความเชื่อของชาวคริสเตียน การเปลี่ยนมานับถือศาสนาคริสต์ของจักรพรรดิคอนสแตนตินมหาราชได้ส่งผลกระทบสำคัญสำคัญตามมาในภายหลังมากมาย โดยต่อมาจักรวรรดิโรมันได้ถูกแบ่งเป็นสองส่วน โดยส่วนแรกคือจักรวรรดิโรมันตะวันตก หรือจักรวรรดิโรมันเดิม นับถือศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิก ในขณะที่จักรวรรดิโรมันตะวันออกหรือไบเซนไทน์นับถือศาสนานิกายออร์โธดอกซ์ และคนสุดท้ายคนที่ 5 จัสติเนียนมหาราช ประสูติ 11 พฤษภาคม คศ 482 และสิ้นพระชนม์ 14 พฤศจิกายน คศ 565 หลังจากที่จักรวรรดิโรมันตะวันตกได้ล่มสลายด้วยน้ำมือของชนเผ่าอนารยชนในปี คศ 476 แต่จักรวรรดิโรมันตะวันออกยังคงอยู่รอดต่อไป จนกระทั่งมาถึงยุครัชสมัยของจักรวรรดิจัสติเนียนมหาราชที่ปกครองจักรวรรดิโรมันตะวันออกหรือไบเซนไทน์ระหว่างปี คศ 526 ถึง 565 พระองค์ตัดสินพระทัยว่าจำเป็นจะต้องกอบกู้ดินแดนของจักรวรรดิโรมันตะวันตก รวมถึงกรุงโรมที่สูญเสียไปให้กับชนเผ่าอนารยชนให้กลับมาอยู่ในมือของชาวโรมันอีกครั้ง ด้วยเหตุนี้เอง พระองค์จึงได้ตัดสินใจทำสงครามเพื่อกอบกู้เกียรติยศของจักรวรรดิโรมันกลับมา โดยมีสองนายพลผู้ยิ่งใหญ่คู่ใจอย่างเบลิซาลิอัสและนาเซส เป็นผู้นำกองทัพบุกยึดดินแดนของชาวโรมันกลับมา ต่อมากองทัพไบเซนไทน์ของพระองค์สามารถยึดดินแดนบางส่วนของโรมันตะวันตกกลับมาได้ ด้วยเหตุนี้เองจึงทำให้จักรพรรดิจัสติเนียนมหาราชได้รับการยกย่องว่าเป็นชาวโรมันคนสุดท้ายที่ให้คำจำกัดความโดยนักประวัติศาสตร์สมัยใหม่ นอกจากนโยบายทางการทหารแล้ว จักรพรรดิจัสติเนียนยังได้มีการสร้างประมวลกฎหมายจัสติเนียนที่มีพื้นฐานมาจากกฎหมายโรมันเดิมที่เคยใช้ ซึ่งภายหลังประมวลกฎหมายจัสติเนียนได้ถูกใช้เป็นพื้นฐานของระบบกฎหมายทั้งหมดในโลกตะวันตกอีกด้วย ไม่เพียงเท่านี้จักรพรรดิจัสติเนียนยังได้รับสั่งให้มีการก่อสร้างอาคารอันยิ่งใหญ่ภายในกรุงคอนสแตนติโนเปิลอย่างวิหารฮาเกียโซเฟีย ที่ภายหลังได้กลายเป็นศูนย์กลางของศาสนาคริสต์นิกายออร์โธดอกซ์ อย่างไรก็ตามหลังจากความรุ่งเรืองบังเกิดขึ้นในรัชสมัยของจักรพรรดิจัสติเนียนมหาราชได้ไม่นาน ก็ได้เกิดการแพร่ระบาดของกาฬโรคราวปีค.ศ. 540 ซึ่งภายหลังได้กลายเป็นจุดเริ่มต้นแห่งความเสื่อมโทรมของจักรวรรดิไบเซนไทน์ที่ไม่สามารถกลับมายิ่งใหญ่ได้เหมือนเดิมอีกต่อไปนั่นเอง นี่คือเรื่องราวที่นำมาฝากกันในคลิปนี้ ขอบคุณอีกครั้งกับบล็อกของ Fact for Fight อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดสารคดีดีๆแบบนี้ครับ